สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นณวัดแม่สารป่าขามจังหวัดลำพูน โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน ได้กล่าวสัมโมทนียกถา โดยมีใจความบางส่วนว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา บุคคลที่กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี ลักษณะของเด็กกตัญญูไม่ใช่หมายถึงเอาเงินไปให้บิดามารดา เขาไม่ต้องการ แต่เขาต้องการให้เป็นเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดี เป็นดาวในดวงใจของพวกเราทุกคน คือบิดามารดาที่อยากให้ลูกเป็นคนเก่งและคนดี พร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณพิชัย บุญมาหนองคู รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 กล่าวเปิดงาน และได้รับความร่วมมือจากตัวแทนผู้บริหาร และคุณครูจำนวน 24 โรงเรียน ร่วมอบรมสัมมนาในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมนี้ทีมงานมีความตั้งใจที่จะสร้างความเข้าใจในเป้าหมาย นโยบายหลักสูตร บทฝึกการใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ถูกต้อง ชัดเจน สำหรับนำไปใช้ฝึกอบรมผู้เรียน V-Star ในสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีทั้งด้านการเรียนรู้และด้านศีลธรรมค่ะ